แม้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะถูกมองเป็นดินแดนของความไม่สงบ แต่สภาพความเป็นจริง ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยังคงมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ด้วยสภาพความอุดมสมบูรณ์และลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสม ก่อให้เกิดอาชีพการเกษตรที่หลากหลาย สำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีเป็นหน่วยงานภูมิภาคสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีบทบาทภารกิจในการส่งเสริมอาชีพการเกษตรที่อยู่เคียงคู่กับพี่น้องเกษตรกรมากว่า 53 ปี ทำงานในพื้นที่โดยยึดระบบฝึกอบรมและเยี่ยมเยียนเป็นกลไกหลัก สอดคล้องกับยุทธศาสตร์พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มีการวิเคราะห์ พื้นที่ คน สินค้า มีกระบวนการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรให้มีความพร้อมทางด้านวิชาการ การบริหารงานโครงการและสมรรถนะ มีแผนการออกเยี่ยมเยียนส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานบนพื้นฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรและแผนพัฒนาการเกษตร โดยได้รับการติดตาม แนะนำ สนับสนุนอย่างเป็นระบบ อีกทั้งได้มีการบูรณาการการทำงานกับชุมชน ใช้แปลงเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จหรือ Smart Farmer เป็นแหล่งเรียนรู้ ตอบสนองปัญหาความต้องการของเกษตรกรตามศักยภาพของพื้นที่ ในรูปแบบของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือ สพก. พร้อมทั้งได้ขยายเครือข่ายครอบคลุมกิจกรรมการเกษตรทุกพื้นที่ มีกลุ่มรองรับการผลิตแปลงใหญ่กว่า 150 แปลง ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาคีเครือข่าย และเกษตรกร ก่อให้เกิดความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการร่วมกันแก้ปัญหาพัฒนาการผลิต โดยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาขยายผลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การตลาด และการจัดการ ระบบส่งเสริมการเกษตรยังคงเคียงข้างเกษตรกรทุกสถานการณ์ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็ได้มีการปรับวิธีการทำงาน มุ่งใช้ระบบออนไลน์สื่อสาร ส่งผลให้การพัฒนาการเกษตรมีความก้าวหน้ามาตามลำดับ จากผลงานที่ปรากฏในพื้นที่ ทำให้งานส่งเสริมการเกษตรเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร มีบทบาทต่อการเสริมสร้างฐานเศรษฐกิจของชุมชน ลดผลกระทบโควิด-19 และเป็นเครื่องมือสำคัญของภาครัฐ ที่จะนำพาความอยู่ดีมีสุขมาสู่พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนบนผืนแผ่นดินชายแดนใต้